น้ำมันหมดเหรอ ไอ้ล่ะนี่เท่ป่ะไปด้วยกันได้หมดอ่ะรุ่นไหนก็ได้โอ้ ตกใจหมดมาอยู่ข้างหลัง โอเคก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มีทริปอีกแล้ว นี่น้องมุกไปด้วยวันนี้เป็นไงอ่ะ อะไร เอ้ย วันนี้ก็มีทริปไปสระบุรีนะครับล่องแก่งเล่น ATV ไปกันก็ประมาณ20คันได้นะครับ มีตั้งแต่600ยันพันกว่า <laughs> มีฮาร์เลย์คันหนึ่งนะครับแล้วก็แก๊งCRF ไปกันแล้วแก๊งวิบาก กลัวไปกันไม่ทันก็เลย ออกตัวไปก่อน <laughs> เอาไปเจอกันข้างหน้านู่นแหละครับ ไปเจอกัน <laughs> ไปพี่แจ็ค ฮะ
ช่องพี่ Name มันก็ช่องพี่ Name มาเพิ่งไปลงสนามมา
เดี๋ยวไปด้วยกันพี่ไปสนามด้วยกัน เห็นแล้วมันเลยใช่ป่ะวันก่อน ต้องไปต้องลองพี่ยังไม่เคยไปใช่ป่ะ ไป นะนี่พี่ดีม พี่จอมนะ พี่จ่าพี่เจม รถพี่เจมโคตรหล่อเลยนะ เต็มวันนี้ ปกติพี่เจมนี่จะเป็นคนที่แบบ จอดอย่างเดียวไม่ค่อยออกทริป โอเคลุยกันครับ เดี๋ยวโอ๊ตไป อันนี้อาทินน้องใหม่เหรอ ไปพี่เปิ้ล ก็ไปสระบุรีนะครับวันนี้ ก็ประมาณ20คันได้ อันนี้พี่จอม ZX10 ไปกับแฟนพี่จอมไม่ได้ออกทริปกันนานแล้วเหมือนกัน พี่จา เท่กันไปเลย เสียงดังอ่ะ เฮ้ยเจ้ากาย เลี้ยวขวานะ ไป ไปอาเทน พี่ตะกล้วย เลี้ยวซ้าย มาพี่ตะกล้วย นี่ใครพี่หมูหรือเปล่า พี่หมู ZX10 เหรอ ไฟแดงเยอะเยอะหน่อยนะเส้นนี้ มาพี่โอ๊ตแข็ง600อันนี้พี่แจ็ค อ้าว พี่จ้าน้องนุกไม่เจอกันนานเลย ผมเนี่ยไม่เจอเขานาน <laughs> เดี๋ยวก็ไปถ่ายระหว่างทางนะ วุ่นวายหน่อยตรงนี้ถนนมันไม่ค่อยดีนะ โอ้โห รถพี่แจ็คนี่ลั่นเหมือนกันนะ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย ไปพี่แจ็ควันนี้นี่ก็ยูทูบเบอร์เหมือนกันพี่แจ็ค กำลังปั้นช่องอยู่ ฮะ อ่ะพี่จ่า เท่ๆกับเลยคีนๆเลยนี่ พี่จ่า นี่เป่งเปลี่ยนแฟริ่งมาใหม่อะ CBR 600 600 RR ไปปิงไป เข้าโค้งแบบนักแข่งเลย ว่าวันนี้โจ้มีกระเป๋าไหม ต้องทำสีใหม่ว่าจะปิง ขออภัยด้วยถ้าเกิดจำชื่อใครไม่ได้ <laughs> มีผมนี่แหละนานๆมาทีอยู่ นานแล้วไม่ได้ออกทริปกลุ่ม บางคนอาจจะเคยมาอยู่แต่ผมไอ้หลังๆนี่ไม่ได้ออกทริปด้วยกัน เป็นไงไฟลิงสนามไอ้คันนี้ไม่มีขาตั้งครับไปไหนก็ต้องพิงตลอดนะ พี่ตังกล้วยออกมา ไปจะเป็น อันนี้พี่จอน้องพี่เจม ไปท่อเหมือนแกว่งๆหน่อยฮะ Z900 นะครับคันนี้ ท่อน่าจะลั่นเลยล่ะ น้องพี่เจมคนที่พี่แหลมไปรีวิว ครับ S1000 ไอ้คันที่ของแต่งเยอะๆครับ เป็นไงเจ้าปิง แฟริ่งสนามแล้วเนี่ย น่าจะหาเรื่องลงสนามแล้วแหละ สภาพนี้คิดว่าเดี๋ยวไม่นานคงมีสีในใจแล้วแหละมั้งฮะ แล้ว R1 ไปไหนพี่เดช R1 ไม่เห็นนะ หล่อกันไปเลยนะ CBR 1000ท่อลั่นๆนะ ไปพี่กาย พี่กายก็ไม่ค่อยล้างรถเลยเจ้าพ่อยางนะนี่ นี่พี่เดชอยู่นี่หรือเปล่า อ้าวพี่เต๋า ไปพี่เต๋า พี่เต๋าอยู่หน้าวันนี้แปลกอะ พี่เต๋าบอกไม่อยากเค้นเยอะ อยู่หน้าดีกว่า ไปพี่เต๋า เขาไปยังข้างหลัง ท่อออกตูดนะ เหมือนR1นะ อันนี้ออกคู่ ไปพี่ ไปอาเทนพยายามเกาะกลุ่มหน้าไว้นะอาเทนน้องใหม่น้องใหม่อะ ไปเจ้าโจ้ เจ้าโจ้ก็ อยู่หลังกันวันนี้ เจ้าโจ้ขับรีแลกกันนี้ ฮะ เพื่อนไปไหนหมดว่า R6 วันนี้ไม่เกาะกลุ่มกันเลยไม้ไม่มาดันวะ ไม่มีใครดันพี่โจ้เลยวันนี้ฮะ ไม่มีใครดันโจ้เลยเหรอวันนี้ เอ๊ สไตล์โจ้อะเสื้อสีน้ำเงิน เสื้อทับในสีน้ำเงินนะ ไปโจ้ รถค่อนข้างเยอะถ่าย แบบ มาดูกลมหน้ากันสักหน่อย ไอ้พี่จอ พี่จอพี่จอพี่เจมสามจอใช่ไหม น้องมุกไม่เจอกันนานเหมือนกันวะ ตั้งแต่พี่หายไปนี่มาออกทริปบ้างหรือเปล่าวะ ฮะ เอ้ยดีเลยกะ วันนี้มีผู้หญิงสวยที่สุดในกลุ่มนะที่ขับรถ <laughs> เออ มากับเจ้าโอ๊ตอะ ทางไหนเนี่ย ออกลำลูกกาใช่ปะ ลำลูกกาเลี้ยวซ้ายฉะเชิงเทราเลี้ยวขวา ไป ไป นี่ รู้กันพยักหน้า <laughs> มีอีกไหมข้างหลัง ไปมันบินไปแล้วโจโจ้ มันไม่ขับรถแล้วมันขี้เกียจขับแล้ว ออกทุกอาทิตย์เจ้าโจ้ เอาพี่เปิล เริ่ม ลงมาอยู่ข้างหลังอ่ะ เจอกันอีกแล้วเรา เจอกันอีกแล้วนี่เป็นไง หล่อเหมือนเดิมอ่ะ รู้สึกไปเติมของแต่งมาเนี่ยแอบไปแต่งของมา บอกว่าซื้อไว้เยอะยังไม่ได้เติมอ่ะ รู้สึกว่าจะไปเติมจานนะ ระวังระวังเลย <laughs> จะวุ่นวุ่นหน่อยนะข้างหลัง ระวังเลย ต้องวิ่งซ้ายหน่อยนะ รถยนต์บางคันเขาเปิดให้วิ่งซ้ายนะครับเขาเข้าใจว่ารถมันจะมาซ้าย ไปซ้ายรอๆให้พี่ปืนหน่อย นี่ cruise control โคตรเท่ ลักกี้ปาตาก้าเลยฮะ เอาเรื่อง ไปก็เอาไปข้างหน้านะ นี่ ไปปิง ไปพี่เต๋า ไปพี่เต๋าพี่เต๋าก็ชิลเหมือนเดิม <laughs> เซตพันสองคันนะวันนี้ใช่ป่ะอีกคันหนึ่งเซต900คันนี้เซตพัน ไปเจ้า นี่ ไปถ่ายช็อตให้เจ้าโจ้หน่อย เป็นไงล่ะ X X X รถเยอะ ถ่ายยากหน่อย ไม่อยากหวือหวาเยอะ <laughs> ไปพี่จา ไปพี่จอนี่ ถ่ายข้างหน้าหน่อย อันนี้Z900ไปอาทิน CBR 1000โคตรโหดนะท่อลั่นๆนะ ขับกันเหมือนไม่ค่อยแตกแถวเท่าไหร่อะ ไปยังไงอย่างนั้นนะพี่ตังกวยก็เหมือนกันนี่ จะแซงอะไรก็กลัวข้างหลังเขาแซงมาด้วยนะ พี่เจมข้างหน้าของแต่งเยอะ ไอ้พี่ตังกวย ใส่รองเท้าเท่นะ เข้ากับรถนะชุดสีรองเท้าเลย พี่ตังกวย นานๆจะได้เห็นพี่เจมออกสักที รถสวยๆไม่ค่อยกล้าเอามาขับ <laughs> ไม่ใช่อะไรติดงานเยอะพี่เจมผู้รับเหมาผู้ กับรับงานหลายจ็อบรู้สึกว่า ออกเอสพันได้แต่งขนาดนี้งานเดียวก็ได้แล้วพี่เจม ฮะ เดี๋ยวซื้อมาแป๊บเดียวของแต่งเต็มลำ พี่เจม รถสวยขับยังไงก็หล่อ นี่สองคนพี่น้อง พี่ขับ S1000นะน้องขับZ900ไปด้วยกันนะทริปนี้โอ้ใจรักเหมือนกันพี่น้อง เส้นนี้ก็โอเคอยู่นะครับถนนไม่ถึงกับ หลุมบ่อเยอะ สบาย ครับทำความเร็วได้ ค่อนข้างโอเคเลย แต่รถสวนค่อนข้างเยอะ ไม่ได้เยอะหรอก <laughs> เราขับเร็ว <laughs> มันก็เลยเจอรถคันข้างหน้าเร็ว ใช่ไหม ทางไหนซ้ายซ้ายสุดนะ อ๋อยูเทิร์นใช่ปะ วันนี้วันอาทิตย์ หยุดยาว วันแม่นะ คนก็เลยออกต่างจังหวัดตั้งแต่เมื่อวันเสาร์วันศุกร์วันเสาร์วันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับรถ นี่รถพี่เจมเงาเงาฉ่ำๆกันเลย อ๋อไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไปไม่ต้องกลัว ถนนมันแคบเนาะ ออกเส้นนครนายกแล้ว ใช่น้องมุกว่าไง ขับตัวเล็กมาก น่าจะเล็กกว่าผมอีกมั้ง ตัว ZX6 6R นะ น้องมุก นี่ ขับโบนะ เห็นรถผมที่ไรไม่ได้น้องมุกนะ จะแงะของแต่งตลอดเลย บอกพกประแจมาด้วยไหมนี่ของประแจด้วย จะงัดของผมตลอดนะ แต่วันไหนของผมหายนี่ไม่ต้องไปหาใครเลยหาน้องมุกเนี่ย ฮะ <laughs> นี่ไอ้พวก นอนมาแวะอยู่นี่นะ <laughs> พี่ก็น่าจะออกต่างจังหวัดกันแล้วพาเด็กเที่ยววันนี้น้ำตกน้ำเลย เขื่อนขุนด่าน เท่ไหมล่ะน้องมุกอ่ะ อยากจะขับตัวพันนะ ดูตัวเล็กอ่ะ ล้อก็โต ยังไงอ่ะ สปีดนี่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนกันนะ ไม่แพ้ตัวพันนะ แรงนะ 600มาออกทริปร่วมกับเพื่อนก็กำลังดีนะครับ ในกลุ่มก็มีหลายคัน ทั้ง R6 ทั้ง ZX6 นะ ก็พี่ตังกวย CBR ไปน้องมุกไป นี่เป็นไงกันนี่ แค่ข้านะ ไปตายพี่เดชหน่อย อยู่เถอะนะ นี่อาวัน เพราะว่า ท่อแอโร่ดังอะ อาวันนี่มันเติมทีไรมันปุ๊ดปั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 ๊ดนะ นี่พี่ดีมพี่เต้าอะ ขับ L8 มานะครับวันนี้ สายนำ วันนี้ตอนนี้กำลังไล่เก็บ ให้เข้ากลุ่มนะ ระวังอะ แยกนี่มันจะมีแยกนะ โอเคไฟเขียวอยู่ แวะปั๊มก่อนทุกคน หล่อๆกันทั้งนั้นเลย <laughs> นี่มีอาวันนะ2010 2020 อัพนะให้รู้เหมือนกันปีอะไร สายนำพี่ดีมพี่เต้า โอเคจอดหน้าปั๊มโอเคหน่อยครับเพื่อนที่ตามหลังมาเขาจะได้รู้ จะได้ไม่หลงไม่เลยกัน แวะเก็บ <laughs> แวะเติมน้ำกันนะ พี่ตังกวย เดทูน่าเดทน่า650แรงนะ ตึงนะ เป็นไงบ้างพี่เมื่อกี้ ถนนเส้นนั้นขับยากหน่อยนะรถมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่ว่ามันทำความเร็วได้ดีอยู่ เติมน้ำหน่อยเติมน้ำหน่อย <laughs> นี่แก๊งพี่เจมส์เขา <laughs> เป็นไงพี่ โอเคว่าถนนเส้นเมื่อกี้ โอเคอยู่นะ แต่ว่ามันไอ้นี่กันหน่อยกระชั้นชิดกันหน่อย
คนเยอะไงมันใช้ความเร็วมากไม่ได้
ใช่ ต่อพอดีน้องเขาแวะห้องน้ำนะครับ โอ๊ต R6 แวะห้องน้ำ ไปเลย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  นี่ปานัท พาชอปเปอร์อะ เอ้มาคันเดียวเลยนำมาก่อนแล้วเมื่อกี้แวะปั๊มอยู่ก่อนถึงนี่นะ เอ้มาเข้าทีมแล้ว เท่เท่เท่ปานัท นนมากับน้องพลอยวันนี้พาวิบากอะ CRF 300เป็นไงล่ะนี่เท่ป่ะไปด้วยกันได้หมดอ่ะรุ่นไหนก็ได้โอ้ เกียร์อะไรแล้วพี่นนท์ โอ้ คันนี้ไม่กี่เกียร์เนี่ย ไหลยาวๆไปอ้าว นี่เป็นไงล่ะ ไปพี่กาย เท่าไหร่103ได้ไหม เนี่ย103ได้อะรถพี่นนท์ มากับชาวแก๊งอะ น่าจะ 3-4 คันได้ละ แก๊งพี่นนท์เขา CRF โหดๆนะ ไป เฮ้ย นี่เป็นไง น่าจะ103 104จะใจเอกแรงเหรอ น้ำมันหมดเหรอ ใกล้ถึงแล้วมั้งปั๊มน้ำมัน ถึงทางตัดนะ ทางตัดไปสระบุรี ทางมันเพิ่มเลย ตกใจหมดมาจากข้างหลัง น่าจะเป็นรถตัดหน้ากันนะครับ โอ้โห ตกใจหมด โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อช่วยก็แป๊บหนึ่ง
ไกล